สวัสดีกันอีกแล้วนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวินวินอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพามาทำเครื่องเครื่องหนึ่งนะ เห็นเขาแชร์กันในกลุ่มเยอะมากนะครับ ผมก็เลยอยากจะมาลองทำให้ดูกันนะครับว่าเจ้าเครื่องนี้มันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะ อันนี้คือผมจะลองทำให้ดูนะครับ แต่ก็เห็นหลายๆคนเนี่ยในกลุ่มเขาทำกันได้นะ คิดว่า น่าจะได้ ก็คือเป็นเครื่องปั๊มไอเทมนั่นเองนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่า เครื่องนี้มันเป็นเหมือนบั๊กของเกมนะไม่รู้ว่าจะทำได้ถึงเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าเขาจะแก้ patch เมื่อไหร่นะครับ อันนี้คือผมมาลองทำให้ดูเฉยๆนะครับ ก็สามารถนำไปทำในโหมดเอาชีวิตรอดได้นะครับ ถ้าใครมี อุปกรณ์เหล่านี้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างแบบง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องใช้อะไรมากมาย ก็จะต้องมีเครื่องลำแสงพลังงานดาวนะครับ 1 เครื่องนะครับ ไม่ใช่สิ ต้องมี 2 เครื่องนะครับ แล้วก็เอามา 2 เครื่องแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ปุ่มนะครับ นี่ปุ่มธรรมดาหรือว่าปุ่มสัมผัสก็ได้นะครับ ปุ่มธรรมดา 2 ปุ่ม ประมาณนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวนี้นะครับ สปริงนะครับ ใช้ตัวมิทริลหรือว่าลูกโชนก็ได้นะครับใช้เป็นมิทริลแล้วกันนะ วัตถุดิบหาง่ายดี ใช้ 2 ตัวเหมือนกัน แล้วก็ไอเทมอย่างสุดท้ายนะครับ ใช้ประแจ 1 ตัวนะครับ ประมาณนี้นะ ใช้ของแค่ 4 ชิ้นนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นเครื่องปั๊มไอเทมได้แล้วนะ วิธีปั๊มนะครับ ก็ <laughs> มาบอกวิธีโกงเกมน้องๆอีกนะ แต่ก่อนก็เคยพาทำนะ เครื่องแนวๆนี้แหละนะครับ มาเรามาเริ่มทำเครื่องนี้กันเลยดีกว่านะครับ เราจะต้องใช้ตัวนี้นะครับ วางลงไปก่อนเนาะ เป็นเครื่องลำแสงพลังงานดาวนะครับ เราวางนำลงไปแบบนี้ เดี๋ยวปรับเป็นบุคคลที่ 1 ก่อน ประมาณนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะ แล้วก็ใช้ตัวสปริงมิทริลตัวนี้นะครับ วางไว้ด้านหน้า ให้หันเด้งออกมาฝั่งนี้นะครับ ให้เด้งไปฝั่งนี้ เราก็ใช้ปุ่มสัมผัสนะครับ ปุ่มธรรมดาตัวนี้แตะลงไปกับเครื่องลำแสง เห็นหลายคนนะทำในกลุ่มเห็นเยอะมากเลยนะสำหรับเครื่องนี้ คิดว่าหลายๆคนที่ดูคลิปนี้ก็คงจะทำได้แหละนะครับ ก็คงจะทำกันได้นะ เราก็ลองเทสดูว่าใช้ได้หรือเปล่านี่ก็ใช้ได้นะครับโอเค สปริงทำงาน ทีนี้เรามาเปลี่ยนตัวปุ่มตัวนี้นะครับ ให้กลายเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ มันก็จะทำงานเรื่อยๆนะครับ นี่ใช้ประแจนะ คลิกขวาไปที่ปุ่มทีนึง แบบนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นระบบอัตโนมัติแล้วนะ ต่อไปเราก็ เครื่องฝั่งนี้เราสามารถเปิดได้เลยนะครับโอเค ตัวนี้ก็จะทำงานตลอดนะครับ เรามาดูที่ฝั่งนี้ โอเค เอาห่างประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ห่างประมาณไหนดี นับตั้งแต่ตัวเครื่องบล็อกนี้เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อ่ะ เอาสัก 10 แล้วกัน นับมาบล็อกที่ 11ไม่ได้อีก ผมจะต้องวางตัวลำแสงก่อน นับมาบล็อกที่ 12 นะครับ เรานับได้ครบ 12 บล็อกแล้วใช่ไหม เราก็หันหน้ากลับไปที่ตัวสปริงที่ยังทำงานอยู่นะ เครื่องที่ยังทำงานตัวนี้อยู่ แบบนี้นะครับ ให้ยิงลำแสงตัวนี้ออกไปฝั่งนี้นะครับ เนี่ยเหมือนยิงสวนกันอะ แล้วก็ใช้สปริงนะครับ วางด้านหน้า ทำเหมือนกันเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็วางปุ่มเข้าไปเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนเป็นปุ่มอัตโนมัติโอเคแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งเปิดนะ อย่าเพิ่งเปิด โอเค ฝั่งนี้ ฝั่งเนี้ยอย่าเพิ่งให้ทำงานนะครับ เราก็มาหาบล็อกที่เราอยากจะปั๊มก่อนนะ อันนี้คือผมจะลองเป็นบล็อกก่อน อยากจะได้แร่ตัวไหนเราก็นำมาวางได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมจะได้ผลึกนภานะครับ ตัวนี้เป็นบล็อกผลึกนภานะ สมมุติว่าผมมีอยู่บล็อกเดียว แต่ผมอยากจะได้เพิ่มหลายๆบล็อก ผมก็นำมาวางด้านหน้าตรงนี้นะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็รอจังหวะแป๊บหนึ่งนะครับ ฟังเสียงเครื่องตัวนั้นก็ได้นะ รอจังหวะ ให้เครื่องตัวนั้นดับไปก่อนนะครับโอเค ดับกด แบบนี้นะครับ เห็นไหม เห็นไหมก็จะทำงานแบบสลับกันแบบนี้นะครับ เราก็ดูว่า ตัวแร่บล็อกเนี่ยจะโผล่มาให้เห็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าปั๊มได้เนี่ย แร่มันจะเด้งออกมานะ เดี๋ยวผมรอดูก่อน ได้แล้วเมื่อกี้นี่เห็นแล้ว นี่เห็นไหม เด้งออกมาแล้วนะครับ1บล็อก นี่ได้มาแล้วนะครับ1บล็อก รวมกับบล็อกเดิมเป็นบล็อกที่2โอเค ใช้งานได้นะครับ แบบนี้คือใช้งานได้นะ มีบล็อกเด้งออกมาแล้วนะครับ นี่เห็นไหมก็จะได้เป็นบล็อกที่2โผล่ออกมานะครับ แบบนี้เลย ถือว่าใช้งานได้นะครับ เห็นไหม ใช้โหมดเอาชีวิตรอดได้นะครับ ถ้าใครมีเครื่องเหล่านี้นะ มีอุปกรณ์เหล่านี้สามารถทำเครื่องปั๊มไอเทมได้เลยนะครับ เห็นไหมเด้งออกมาอีกแล้วนะครับ นี่เห็นไหมได้อีก1บล็อก โอเค ถือว่าผ่านนะครับ ต่อไปผมจะลองเปลี่ยนนะ อยากจะให้ลองปั๊มบล็อกอื่นดูนะครับ ผมก็จะทำให้เครื่องมันแบบทำงานไม่สมดุลกันโอเค ก็เท่านี้นะครับ บล็อกตัวนี้ก็จะไม่เด้งไปมาละ ก็ทุบบล็อกเดิมออกได้เลยนะ บล็อกตัวนี้เราก็นำกลับมาใช้ได้นะครับ สมมุติว่าผมอยากจะลองปั๊ม อย่างอื่นนะ อย่างเป็นผลไม้ได้ไหม ลองเชอร์รี่ดู ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้มันหยุด นะครับ ก็ ใช้ประแจนะครับ หรือว่าจะทุบปุ่มแล้ววางใหม่ก็ได้นะครับเราก็หยุดการทำงานไปก่อน ทีนี้เราก็มาวางเชอร์รี่ด้านหน้าได้เลย แบบนี้นะครับ โอเค เราก็ เปลี่ยนปุ่มนะครับให้กลายเป็น auto เหมือนเดิม เดี๋ยวจัดการกวางตัวนี้หน่อย นี่แหละ แล้วก็กะจังหวะดีๆนะครับให้เครื่องตัวนั้นดับไปก่อนนะ แบบนี้ เห็นไหม ก็จะใช้ได้แล้วนะครับกะจังหวะเอานะกะให้เครื่องตัวนี้ดับไปแล้วก็ค่อยกดฝั่งนี้นะครับนี่ แบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะลองดูเชอร์รี่หน่อยนะครับว่า จะใช้ได้หรือเปล่านะ อันนี้คือผมกินไป1ลูกแล้วนะครับ ได้นะครับนี่เห็นไหมได้นะได้เชอร์รี่มาแล้วอ้าว ได้เมล็ดมาด้วยเหรออ๋อนี่เรากินไปนี่ นึกว่าได้มาด้วย โอเคได้เชอร์รี่มา1ผลนะครับนี่เห็นไหม64ลูกแล้ว โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องปั๊มไอเทมแบบง่ายๆนะครับก็ไปนำวิธีนี้มาจากในกลุ่มของน้องๆอีกทีหนึ่งนะก็มาแนะนำน้องๆที่ดูช่องนี้อยู่นะครับสำหรับใครที่สนใจก็ลองนำไปใช้ดูได้ลองไปปรับใช้ดูนะก็หลายๆคนก็นำไปปรับใช้ดูอย่างเช่น เติมเขาเรียกอะไรอะ ตัวท่อลำเลียงหรือว่าจะเป็นน้ำเนี่ยลำเลียงเข้าไปในกล่องได้นะครับถ้าแบบไอเทมมันเด้งออกมาแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะ ให้ตัวน้ำเนี่ยลำเลียงไอเทมเข้าไปในกล่องได้นะครับก็เป็นวิธีแบบ ง่ายๆอีกวิธีหนึ่งนะในการปั๊มไอเทมแล้วก็ น่า จะทำได้อีกสักพักนึงแหละกว่าเขาจะแก้ patch นะครับ ก็ ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะว่าเขาจะแก้ patch นี้ยังไงนะครับ ก็คือมันเป็นบั๊กของเกมนะ ก็ควรที่จะถ้าใครที่แบบมี ของครบแล้วนะครับสามารถครับเครื่องพวกนี้ได้แล้วก็รีบๆทำกันดูนะครับก่อนที่เขาจะแก้นะแล้วก็นำมาปั๊มของที่เราจำเป็นต้องใช้ให้ได้เยอะๆนะครับเห็นไหม ก็จะได้บล็อกมา2บล็อกเลยนะครับ ได้ตัว แรมเมทัล2บล็อกเลยนะ ยืนขวางทางได้ไหม โอเคยืนได้นะครับไม่มีปัญหากับบล็อกเนาะ ประมาณนี้นะครับ บ๊ายบายครับ